มอร์นิ่งค่ะมอร์นิ่งวันนี้อยากจะบอกทุกคนว่ามาเจอพี่ฟ้าและท็อปสิบมิสแกันได้นะคะที่งานหงทองลอตเตอรี่ออนไลน์ที่โชว์ดีซีฮอลล์ี๋ยว,วันนี้พี่ฟ้าต้องไปซ้อมคอนเสิร์ตที่โชว์ดีซีพอดีซ้อมเสร็จแล้วก็เจอกันที่งานหงทองลอตเตอรี่ออนไลน์เลยผดขึ้นน่ากลัวมากเลยอะ่ะน่าจะเป็นเพราะพักผ่อนน้อย หรือว่าอะไรเป็นตรงเนี้ยเนี่ยเห็นปะทุกคนเห็นไหมเนี่ยเนี่ยเนี่มันเป็นเพราะอะไรมีใครรู้บ้างช่วยบอกทีไม่มีเวลาไปหาหมอเลยตอนนี้คือใส่เสื้อที่เป็นแบบเสื้อปิดปิดไม่ได้เลยอ่ะ ชอบงับคุณงับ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 ,บแพ้เห่อหน่าจะใช่เลยดูสิดูดิดภูมิแพ้อาจจะใช่ค่ะไม่ได้เป็นตรงเดียวนะเป็นตรงอื่นด้วยแต่ไม่กล้าเปิดให้ดู บอกก่อนเดี๋ยวคนเห็นจะตกใจเดี๋ยวคิดว่าเป็นนู่นนี่นั่นเป็นผื่นนะคเป็นเม็ดเม็ดเลยไม่มีเวลาไปหาหมอสิวขึ้นได้ฉันและมันชอบงับคุณถ้านั่งตอนนี้แมนมาก แมนมากพี่ซันถึงแล้วที่นี่ที่ไหน <c oughs> ที่นี่คือเชลดีซสิพี่ฟังเมื่อคืนหนูดูกระตูดนเชลดอนใช่ปะอือแล้วที่นี้นมีตัวละครตัวนี้ที่มันเป็นหัวสีม่วงชืนะ่ออะไรสินชาเวียดนาม ก็ไปฝันว่ามันอะเอามาวิ่ไงไล่พวกเราพวกเราพวกนี้มีจริงปะเะชลดอนไม่ชอบกินผักแต่ว่าเชลดอนชอบกินไข่ไก่เป็นห่วงข่บคุณนะคะดูแลเตยดีๆนะไม่ได้เป็นห่วงแต่อยากเป็นแฟนตรงนี้เหรอคะพี่พี่ชัยเราลงตรงนี้ดกาเราจะได้ขึ้นไปกินกาแฟก่อนออคนละแก้ว พี่ซันทีพี่ชายป๋อลูกเป็นเชล์ดอนต้องใส่แมสด้วยนี่ไงเห็นไหมเลยต้องมาไลฟา์บอกวันนี้พี่ฟ้ามีงานกับท็อปสิบมิสแกรนไทยแลนด์ที่โชว์ดีซีม,มาหากันได้นะงานเริ่มเที่ยงนะคะถึงสี่โมงเย็นเป็นงานแบบมิตติ้งของมงทองลอตเตอรี่ออนไลน์ แต่งตัวเท่ปะ่ะอุ้ยเซ็กซี่ไปไม่ดีละก็ต้องมีกันบ้างคก็ลำก็ต้องมีเซ็กซี่กันบ้างแหละเปล่าหรอกไม่ใช่อะไรน,นะใส่เสื้ออย่างที่บอกว่าใส่เสื้อนี่ไม่ได้เลยเพราะว่าตอนนี้ผุดขึ้นมีัน้มีน้ำอยู่ไหมพี่สันแกะไหน<ม>ได้ไหมไม่มีของกินอะไรใช่ไหมวันน่าจะเริ่มซ้อมคอนเสิร์ตกันแล้ว นัดสิบโมงอิงฟ้ามาสิบครึ่งเย่อยากได้แว่นนะพูดถึงนะแต่ว่าไม่ต้องใส่แมสเนี่ยจบอ้าวเขาเปิดแล้วหรอเปิดแล้วสิ คือสตาร์บัคอะขอน้ำเปล่าดีกว่าเป็นสิว,แ,วแสดงว่าเป็นหนุม่มเป็นหนุ่มแล้วหยุดมองหนวดไม่ได้คนถามว่าทำไมถึงไว้หนวดเคยไว้ใจแล้วมันเจ็บ<า> <laughs> โดนอีกหนึ่งแบบหวานมเข้มๆดิขอดูท้องฟ้าหน่อยสู้ๆนะคะพี่อิงขอบคุณครับเดี๋ยวเจอกันนะคะนี่ไงท้องฟ้าไอ้ท้องฟ้าช่วยดูแลเธอให้ดีและเรื่องไหนให้เธอในใจมี แย่ไปหมดไม่น่ารักหละปากก็แตกจริงๆเราก็เป็นคนกินน้ำเยอะนะทำไมปากแตกว่ะทางฟ้าไหนแหมรู้นะไอ้พวกเตา้าทะลึ่งวะ่ะ คุยด้วยแหละไม่เล่นด้วยแล้วไม่ชอบคนลึง่งเจอกันค่ะพี่เดือนเจอกันครับผมตอนนี้ครูด่าแล้วนันอิงฟ้ามันสิบโมงเน,นี่ยนี่จะสิบโมงครึ่งแล้วยังไม่ถึงบอกเลยหนูไม่เคยทำให้ครูผิดหวังจุดไหมไอ้หนูมาเช้าเนี่ยครูจะต้องตกใจ แต่ถ้าหนูมาเลทน่อยๆเนียนะ่ยคือก็จะอ้านี่แหละมีสแกนไตแลนไม่เคยทำให้ผิดหวังไลฟ์เมื่อ Live าวานก็คือเป็นเต็มติ๊กต็อกไปหมดบางคนก็เอาไปตัดเป็นช็อตสั้นๆแล้วก็ไปทำหนังกัน ไม่ดีประชากรในติ๊กต็เนี่ยนะบอกเลยนะว่าเป็นผู้กำกำ <ไป S 1> ับหนังได้เลยนะนอ,อ,อ่าแล้วก็อืมโอเคซึ้งใจตาไหลแล้วมันอะไรกันนี่เบาได้เบานะทุกคนเบาได้เบาไอซันส,สั่งให้หนูหน่อยได้ปะจะอีดอะไรเอาชาเขียวปั่นวันน้อย เราหาที่นั่งกันก่อนดีกว่าชอบอันหนึ่งที่บอกว่าถ้าไปออกไรก็เห็นว่าออก,การอยการยการนู้นรายการนี้ก็บอกว่าเป็นพี่น้องเอ,อ,อ้าก็เป็นพี่น้องสาวจะให้บอกเป็นอะไรฮะ เดี๋ยวเจอเสียบ่ก็เป็นพี่น้องอยู่จะให้บอกว่าอะไรทุบสดีมั้งจะต้องเรียกแม่รัตน,นามาช่วยหรือไม่คุยด้วยดีกว่าไม่เล่นด้วยดีกว่าคนเข้าใจอะไรยากไม่เล่นด้วยดีกว่า,าย,ยิ้มหว,นวานๆให้ดูหน่อย เสื้อสวยเป็นเสื้อสปอนเซอร์ค่ะถ้าเนื้อทั้งตัวตอนนี้มีแก่ของสปอนเซอร์แล้วของแฟนคก่บไม่ต้องซื้ออะไรเลยเห็นไหมเห็นผลปะน่ากลัวมากเป็นตรงนี้แล้วก็เป็นกรงนี้น่าจะเป็นช่วงตอนที่ซ้อมซ้อมเต้นหนักๆแล้วก็เหนื่อออกละคันหรือเปล่าไม่แน่ใจ พ่ออย่าดุแดงไม่ดุหรอพี่ดุนะหนูไวหวหรอพี่ดุนะดูไวหวหรอถ้าหนูไหวพี่ก็ไหวแต่ถ้าหนูไม่ไหวมันเป็นคนไม่ดีนะนี่นี่เป็นคนทะลึ่งนะเป็นคนไม่ดีนะเนี่ย ไม่คุยด้วยแหละไม่คุยกับเสียเบิ้มแหละสายแล้วยังมานั่งสั่งสตาร์บัคอีกโถอิงฟ้าตายแล้วโดนแน่ขึ้นไปโดนแน่ก็เิียวเิียว ขึ้นไปก็รักครูนะ่นีจบรอยสิวมันแบบเริ่มจางแล้วอ่ะปะตอนแรกคือสิวตอนนี้พี่ฟ้าขึ้นแบบเต่งมากเลยนะแต่ว่าพี่ฟ้าใช้เนี่ยเซรั่มอิงลอดอะมันก็เลยแบบค่อยๆจางลงก็ยุบ หลิวมาสิวจากการพักผ่อนน้อยพี่โมสวัสดีฮะกางเกงสวยใช่พี่ฟ้าใสก่กางเกงซ้ำสองันเร้วกางเกงยีนเขาไม่ซักบ่อยเดี๋ยวเสียทรงเอา้าขอบคุณค่ะมอ้า,องงาม,มาไหมอ่ะรีบมา <laughs> <laughs> เดี๋ยวไม่ได้ที่ข้างหน้าเลิศ <laughs> ยวเจอกันฮะได้ค่ะ,ว,คะวันนี้ใส่เสื้อสีฟ้านะดีทำดีเมอวนสวยด้วยทำดีนี่คือพี่เดือนนะคนที่ทุกคนเห็นรูปสวยๆมาจากพี่เดือนนี่แหละสิวปูดนนอ,อ,อะไรฮะนหนูกินน้ำส้มหนูจะปวดอึบไหม สบู่เอื้อปะ,ะปใช่กาง,งเกงยีนกาไม่ซักกันพี่ฟ้าว่าจะเอามาใส่สักหรอบแล้วก็เดี๋ยวค่อยซักเหมือนง่วงเลยไม่เหมือนง่วงผู้ตรงๆเอาอะไรมาเหมือนมันคือง่วงเลยธรรมชาติแบบง่วงอยากตั้งกล้องนะตรงไหนดีวะเพราะว่าเริ่มเหมือยหาที่เอา้า อ่ะพอจะตั้งกล้องน้ำได้แล้วบจบสักหน่อยหนึ่งอนะ่ะให้ได้ตั้งว้ายเซ็กซี่อีกแล้วตายแล้วเอาพี่ขวัญก็มาแล้วไหนอยากดูท้องฟ้าไม่ใช่เดี๋ยวให้ดู hey, <laughs> บ้ายอยาไอ้พวกทะลึ่งเท่าไหร่สตอโดนซีเมืเรวาสซื้อแก้ะะวเย็นติดซาบักมันจะหายปะ ื้อไม่เคยทำให้ผิดหวังไปไปขอตันงกล้องปับทำไมอ่ะถายไปไม่เคยทำให้ผิดหวังเลยหรอแล้วเอาแม็กแมทไยไว้นู่นอีกอกมือให้พี่ขวัญไงไปก่อนนะมาไวแท้มาไวกันแท้มาไวกันแทกนกันาัทา คณะตัวป่วนขอบคุณค่ะตายยังไม่ตื่นพี่มาบยวเจอกันฮะไปซ้อมคอนเสิร์ตก่อนเราไปตรงนี้ได้ไหมอ่ะไปตรงนี้ได้ไหมต้องขึ้นตรงนี้ถ้าเราขึ้นตรงอื่นก็จะไม่ไปชั้นหกให้เรา โดนตามละเสียงหายปะเสียงหายไหมทุกคน you, like hey, <laughs> คิดไปแล้วนะต้องไปซ้อมแล้วต้องไปซ้อมแล้วหนักไหมอ่ะ 麻烦麻烦。 ตามสามคนเลยใส่พี่มีพี่แวนตามพี่มีตามพี่เต่าตามแล้วไม่มันต้องไปตะกุนไม่ใช่เหรอพี่สันนี่เป็นนี่ะไรอะไรบันไดอเหรอดิฟโหลดดิฟโหลดไหมไม่เคยทำให้ผิดหวัง ไปแล้วนะไปของจริงละบ๊ายโดนแน่โดนแน่แน่